ตะปู
เบาเบาเบา โอ้ย ทำไมเนลกับโบ๊ทแม่งเป็นกองเหมือนกันแต่
แต่มันไม่เป็นกล่องเหมือนกัน
โบ๊ท โบ๊ทนี่คือน็อตเหรอ
อืม
ทำไมไม่เขียนว่า N O T ไปเลยน็อต
อืมสากลโลก
ไม่น่า เบอร์เบอร์เอ้ยโบ๊ทยังหมดนะแล้วทำโตอ่ะนะ
แล้วทำไม
โบ๊ทได้ฟังไหนอะโบ๊ท
ก็ที่เดิมอ่ะ ทำไม รู้เหรอ นั่นสิ
อยากได้เครื่องบินเหรอเดี๋ยวเอาไป
ไม่ใช่มีหรอ
เครื่องบินเรา
อ๋อเออเนาะ
ไอ้นี่แล้วใครมันขับไอ้เคแม่งขับ
ทำไม นี่มา
เบอร์
มาโครงก่อน
เบอร์ ไม่น่าคิมเสื้อกูหาย เอาใส่ในกล่อง
หืม
ไอ้กู ขอเสื้อแล้ว
เดี๋ยวว่ากำแพงว่าพวกกำแพงก่อนนะ
ไอ้เอาวางกล่องก่อน
จะเอากล่อง
ก่อนก่อนจะไปฟาร์มโบ๊ทให้
ก็เดี๋ยวไปฟาร์มด้วยถ้าบ้านไม่เสร็จก็ไม่นอน
ขนาดนั้นเชียว
อืม
แบบเบอร์เบอร์
ไม่ไม่ ตู้ตู้ใช้ตะปูได้เพื่อน
อะไรนะเข็มตู้เฮียตะบูได้ไหม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตะปูลำบ้านเหรอ
งั้นกูกูไปใช้มัน
เออเข็มวางไอ้นั่นนะบูปินให้หน่อย
อืม ไหน
ไม่เข็ม วางโบ๊ทด้วยนะเอ้ยวางบูปิน โอ้ มันจะมีบ้านส่วนที่ยังไม่อัปเกรดอยู่นี่แต่กูค่อยอัปเกรดให้
ส่วนไหน
เนี่ยข้างนอก มันมีข้างนอกบางส่วน ตรงนี้
เราสร้างสร้างตรงนี้ให้หน่อย
แล้วตัวนี้คืออะไรไอ้เข็ม
สร้างตรงนี้ให้หน่อย
นี่มันเป็นรูใช่ปะ
สร้างมา นะ
รู รูดักยิงยิงยิงอะไร
นะ รู้นี่เหรอ
ใช่รูตรงเนี้ย
นี่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รูตรงนี้
อ๋อ อ๋อตอนแรกกูจะสร้างยิงข้างนอกแต่ว่ากูติดแล้ว
เอาไม่เป็นไรเอาเป็นรูระบายอากาศแล้วกัน
อืมว่ามาสร้างนี้หน่อย ด่วนๆมีเชือกไหม เอาเชือกมาไหม มึงเอาเชือกมาไหม
มา
ไม่ใช่ อันข้างล่าง
อร่อย
โอเคนี่ไงเพื่อน เอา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  โอเควันได้แล้วนี่ไงมันจะเข้ามามันจะต้องปิดไว้แต่ว่าเราก็ยังเห็นอยู่ข้างล่างอยู่ดี
มาวิศวกร
จัดการครับ มาเก็บบ้านต่อ
แล้วโกโก้ไปไหนล่ะ
ไม่รู้สร้างบ้านในบ้านเหรอ
เออแล้วไม่ไงก็ยึดของเราไม่ได้ดีอะ
อืมอืมได้ได้ได้
ไปตัดไม้ก่อน
เลือดออกไม่หยุดอ่ะจริงดิเลือดออกไม่หยุดก็ลึกไงเป็นบาดทะยักอะก็ต้องไปเย็บได้ไปฉีดยาก่อน
แล้วไปไหน
ไปตอนนี้อ่ะ
ฉันไปหาเธอไม่
ฉีดยาบาดทะยักไง
อืม
เจอผู้ใด
น้ำ น้ำ
ตั้งเธอมาจากฉัน
ยังไหลอีกเหรอตอนนี้
เนี่ยยังไหลออกเรื่อย
ยืนมองที่นั่น
แล้วเออไม่สบายแล้วเป็นแล้วแล้วรู้สึกไงบ้าง
ฤดูหนาวไม่มี
ๆไม่รู้สึกอะไร
ไม่มีไข้อะไรอะแต่ยังอาการมีไข้อยู่เลย
โว้วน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 
น่าจะยังไม่หนักแต่ถ้าหนักอาจจะตามเลยพรุ่งนี้อาจจะมีกองเลือดอยู่ก็ได้
ไม่เกี่ยวหรอกกี่วันละไม่ใช่ว่าเมื่อวาน
เมื่อวานตอนเช้าเลือดออกตอนสิบโมงกว่า
เมื่อวานที่พี่โบไม่อยู่อะนะ
แต่พอเอา
ไม่ใช่พี่โบเป็นก่อนตอนที่ตั้งแต่พี่โบนู้นไม่ใช่เหรอ
อะไรเหรอเป็นอะไร
กูเชี่ย
ยังไม่หนัก
เนี่ยเป็นเมื่อวานเมื่อวันที่เท่าไหร่นะ
ฉันเดินลงหาอยู่กลาง
ที่ไปแผล
เมื่อวาน
วัดพันแผลเหรอ
อ๋อที่พี่โบไม่อยู่อะ
เออ
ไปเลย
มันไปตามกลับมาแล้วก็ไม่ก่อนพี่โบไม่หยอด
มีผ้าปะ
มีมี
พี่โบอยู่กันที่พี่โบ
ไม่มี
ที่พี่โบไม่ได้ไปอะพี่โบอยู่กับแม่อะ
พูดไปงั้นแหละไม่มี
บอกไหม
ไม่ได้
สงกรานต์มันเกิดมันไวมาก
อย่ากระโดดลงบ้านเลยโดนหนามนะ
ไปอยู่พี่โบ
ก็พูดไปส่งส่งก็ได้ส่งส่งไง
ไปอยู่ระนองกี่วัน
เมื่อวาน
ก็ก็ครบแล้วไงก็คือเมื่อวาน
ตัดผ้าหน่อยดิ
เมื่อวานนั่นแหละ
เดี๋ยวเมื่อวานเลย
นั่นคือ มันคือความจริง
เออเมื่อวาน